เวลา 16:38 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีมติเป็นเอกลักษณ์ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาสังคมแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในฐานะทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการทหารการบิน และทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในการช่วยเหลือประชาชน ทรงใช้พระปรีชาญาณในการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชุมชนและท้องถิ่น เช่น มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอันเป็นการส่งเสริมอาชีพขณะเดียวกันยังอนุรักษ์และส่งเสริมงานศิลปะพื้นบ้านที่มีความงดงามหลายสาขา และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารด้านการบินด้านการบริหารบัญชาการหน่วยงานในสังกัดทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครอบคลุมทั้งด้านการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมการต่างประเทศการอนุรักษ์ธรรมชาติและการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน3คนพร้อมกันนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวนทั้งสิ้น 1,812 คน